เป็นหัวว่าบ่ลูก เอากระตุกแล้วมาดิ บ่นะไป
บ่เห็นน้องมานะ
บ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคน มื้อนี้หมอบ้านนอกสิมากินหมากม่วงพี่น้อง กินส้มหมากม่วงอากาศร้อนๆแต่ว่า กินแล้วกินจ้วก กินส้มหมากม่วงพี่น้อง
สบายดีก่อนลูก
อันนี้ลูกสาวโก๊กขาวกว่าหมู่
ก่อนลูก
นี่ลูกสาวหลา หมากม่วงพี่น้องปาดแล้วเลย นี่แจ่วแจ่วหวานๆใส่ปลาแดกพี่น้อง
แดก
เอาเลยพี่น้องน้ำลายแตกเลย โอ้
หน่อยเด้อ ทำยังไงมอนสดเลย
ผักพี่น้องมันต้องมาเอาหลาย ผักอะไรพี่น้องไหม กับลูกสาวสองคน
สาม เอาบอลที่สุด
ว้ายปอบ
เอาในบ่วงในบอล
มาเลยได้
โชว์มอนเฮลโลทำยังไงมอนโซ่
แซ่บพี่น้องแซ่บ น้ำลายแตกว่ะพี่น้อง อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอบ้านนอกด้วยพี่น้อง กดติดตามแล้วต้องมากินสมพี่น้อง
อยากมาเด้อ
แซ่บพี่น้อง ปาดจนเป็นป่องจะคืออีหยัง
ขี่รถ
คือกิ่งรถพุ่นนะ แจ่วหวานกับหัวผักบัวเนี่ยปาดใส่กันพี่น้อง น่ากินพี่น้อง แจ่วหมากม่วงพี่น้อง ส้มหมากม่วง
นี่ก็ข้ามนะ สดไอ้มอนมันสะใจบ่
โอ้ใส่บวงมาสดน้องกับแม่ ญาติกันลงพี่น้อง
แข็งแห้ง
เบิ้งเอามาใกล้ๆกันเป็นได้ไหน
เป็น
ทำยังไงก่อนโอ้ โอ้เรื่องมันทำยังไง
ครับ เว้นหนาลูกสาวไอ้กก มันสูงใหญ่กว่ากล้องดูครับ
ใหญ่
มันเหมือนเป็นผู้เหตุเลย
มาเด้อ กินส้มคือเก่าพี่น้อง หมอพากินส้มมาเนี่ย เจ็บท้องก็กินยาคือเก่าพี่น้อง
บ่พอเจ็บดอกบ่เจ็บอัน คือคงอยากกินข้าวแล้ว
ปลาของไรบ่วง อ่างกล้องเนาะ อ่างกล้องเนาะตะบะ
แซ่บ เดี๋ยวลงป่าลงหน่อย
แซ่บพี่น้องแจ่วสิหมดก่อนหมกม่วงได้พี่น้องบ่ขาว
ก้อยน้อยบ่
เผ็ด
หืม
เผ็ดบ่หมอน
แจ่วหวานมันสิว่าเผ็ด บ่ได้ไปไสมื้อนี้พี่น้อง เอาส้มมากินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ วันอาทิตย์วันพักพี่น้อง วันพักผ่อนบ่ได้ไปไสก็เลย จักสิเฮ็ดหยังกินก็เลยเอา
หมอมากินยั่วยั่ว
มะม่วงมากินส้ม น้ำลายแตกพี่น้อง
มากินข้าวเลย มาขายติบข้าวกิน
ลายแตกจ้ะ
น้ำลายแตกจากๆพี่น้อง
ข้าวละ
แซ่บ แซ่บหลาย
แซ่บ
มะม่วงบ้านเฮาพี่น้องใหญ่ดัน กินส้มเด้อพี่น้อง
มันก็เบิดแล้ว เจอแล้ว
ช่วยแม่มองทำยังไง แย่สิเบิดเลย
อืม
ไปถึงมันเนาะ
ก้อยใหม่ เลือดเต็มขวดแล้วห้องกับคุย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 บ่ แจ่แซ่บแห้งเหรอ
แจ่วแซ่บแฮง
แจ่เบิดก่อนของใหญ่
แต่มันละถ้วยหนึ่งได้ในคะแนน
มีก้อยรอบซองเลยมัน
รอบสองก็บอกอะไรก็รับแล้ว
น้องบ่อยากบ่
ทำพิเศษบะ
เออชอบพิเศษ
มึงทำห้องลูกสาวพี่น้องใส่มาใกล้ๆ
เฮ็ดแล้วมอน มันเห็นหนาหน่อยติ
เพิ่นขอคำใหญ่ๆคำพิเศษจักบาทเพิ่นว่า
จัดให้
เพิ่นได้เพิ่นจัดให้ วับ
ผักขนาดว่า
คัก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 พี่น้อง ลูกสาวท่านหมอได้เนี่ย ลูกสาวกกพี่น้อง มือคืออยู่ พ่อก็คือแบบขาวๆหนึ่งขาวดำหรอก ลูกสาวแบบมะขาวแดง น้ำลายแตกพี่น้องว้าวซ่าแบบกินซ่ามาบ่ได้
ให้ไปก้อยใหม่อีกรอบซองได้เกี่ยว
บ่ใช่หรอก
แต่ไปก้อยใหม่
ยอมกิน
ยอมกิน นั่งบ่เลยยอมกินอร่อย
แซ่บพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ บ่ได้อยู่ให้อยู่หน้าดอกมื้อนี้อยู่เฮือน กินสมพี่น้อง บ่ได้ไปให้ไปหน้าคือบ่าวบ่ไล่พี่น้อง อยู่เฮือนน่ะนี่ บ่าวบ่ไล่แล้วไปหน้าแต่หมออยู่เฮือน อีกบาทหนึง คำส่งท้ายบัดนี้ คำสุดท้ายพี่น้องบัดนี้ อิ่มพี่น้อง คำพิเศษคำส่งท้าย แซ่บไปเลยพี่น้อง ว้า ไอ้เบิ่งแจกันหมดพี่น้อง
เขี้ยงผักบ้านยางเหรอวะ
มันบ่วงเหรอ
จะสิบ่ได้ล่างเหรอวะ
บ่ต้องล่างสวยตอนนี้บ่ต้องล่าง คำสุดท้าย
คำถ่ายเนี่ย
เมื่อกี้นี่ก็ว่าคำสุดท้าย
สุดท้ายแล้วเจียวเบิดเนาะ
น้ำลายแตกเนาะเอาล่ะพี่น้อง หม้อนี่หม้อเสได็ล่าพี่น้องเอ้ย ไปกินน้ำก่อนเพชรแก้วหวานทางเพชร
คำสุดท้ายครับว่า
คำสุดท้าย พอกันคลิปหน้านะพี่น้อง มา สดเลยวัน
ตาคือเสียบอ๋อ
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ คำสั่งลาของสาวลาน ของสาวกบเพิ่น มือดึก บ๊ายบายพี่น้อง